ผมมีเพลงใหม่หนึ่งเพลงนะครับเพิ่งออกมาเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อน 2 อาทิตย์ก่อนนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยนะ Jake New Song Man ช่วยกันปรบมือได้นะถ้าไม่เคยฟัง Let's go.
เราได้มาพบได้มารักและสักพักก็ไป เรื่องมันพอเข้าใจ และเธอก็ใช้ชีวิตที่มันไม่มีเรื่องใด ได้เกิดขึ้นกับเรา บอกตรงๆขอตกลงว่าจบลงยังคงจำขึ้นใจ แต่ในทางการกระทำทำแบบนั้นไม่ยากเลยหรือไง ใครไม่พร้อมจะไปฉันแล้วหนึ่ง ใครไม่ยอมใจฉันคิดถึง ใครไม่ยอมตัดใจฉันแล้วหนึ่ง ใครไม่คิดอะไรฉันยังซึ้ง ฉันยังซึ้งคนเดียวใช่ไหม เมื่อเพลงนั้นบรรเลงอีกครั้งใจเธอยังมีฉันบ้างหรือเปล่า เจอเรื่องราวที่เคยผูกพันเรื่องที่เคยพูดกันเธอยังนึกถึงฉันบ้างไหม ส่วนตัวฉันอย่าห่วงเลยไม่เคยจะเลือนจะลบหรือหายไป บางครั้งเจอเธอในความฝันบางครั้งน้ำตามันก็ไหล
ช่วยกันปรบมือ อย่างนี้เนี่ย หรือจะสองที ไปเดียวแล้วกัน
ใครไม่พร้อมจะไปฉันแล้วหนึ่ง ใครไม่ยอมตัดใจฉันคิดถึง ใครไม่ยอมตัดใจฉันแล้วหนึ่ง ใครไม่คิดอะไรฉันยังซึ้ง ฉันขอคุยได้ไหมไม่ไหวแล้วหนึ่ง เธอไม่แม้แต่มองฉัน
ร้องไม่เป็น
เธอไม่แม้แต่มองไม่ร้องแล้วหนึ่ง ใครรักเธอต่อไปฉันคนหนึ่ง ฉันยังซึ้งคนเดียวและแพ้ แต่เธอไม่แคร์แล้วหนึ่ง
เสียงปรบมือดังสนั่น Robinson Lifestyle ลาดกระบังครับผม